ทำกบยางโมกลับเราจะทำลูกตาเหยื่อก่อนหรือว่า หลังจากที่เราลอกออกมาเสร็จถึงมาทำลูกตา อยากรู้ตามไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ สำหรับเน้นเป็นนานามือใหม่นะฮะที่กำลังจะหัด ทำ เหยื่อปลอมทำกบยางนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพานานามารู้จักวิธีการทำกบยางโมกลับนะครับว่า เราจะทำลูกตาของเหยื่อก่อนหรือว่าหลังจากที่เราลอกกบออกมาแล้วค่อยมาทำลูกตานะครับวิธีไหนที่ เราจะใช้ทำ ลูกตาในการทำกบยางแบบกลับด้านหรือว่ากบยางโมกลับนั่นเองนะครับผม ก็ ส่วนตัวแล้วนะครับ การทำลูกตา ของกบยางแบบกลับด้านมันสามารถทำได้ทั้งก่อนที่เราจะจุ่ม หรือ หลัง จากที่เราลอกกบออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ว่านะครับ แต่ว่าถ้าจะให้สวยนะครับถ้าจะให้สวย ผมก็แนะนำให้ทำก่อนนะครับทำลูกตาเหยื่อก่อนก่อนที่เราจะ ไปจุ่มยางพาราแล้วก็ลอกออกมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราจะทำเป็นแบบ เขาเรียกอะไรแบบสองชั้นเนาะลูกตาสองชั้น ลูกตาสองชั้นนะครับเดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างให้ดู ลูกตาสองชั้น เราต้องลอกเหยื่อออกมาก่อนค่อยมาทำอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่จะทำเราก็ทำในในโมก่อนแล้วนะครับเนี่ยทำไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ สีดำนี่คือลูกตาอันนี้ผมทำไปเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเราจะทำเป็นลูกตาสองชั้นหลังจากที่เราลอกมาเสร็จเราก็มามาทำอีกรอบหนึ่งอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมทำสีขาวรองพื้นไว้ตั้งแต่รอบแรก แล้วก็มาจิ้มสีดำตอนที่ ลอกกบออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้มาอย่างนี้เป็นสองชั้นนะครับแต่ ถ้าถ้าเราจะทำชั้นเดียวนะครับก็คืออย่างนี้ แล้วเราลอกมาก็จะเป็นสีดำอย่างนี้เลย นะครับ ไม่ไม่ได้ทำเพิ่มอีกอันนี้คือผมทำตั้งแต่ก่อน ก่อนที่จะจุ่มอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม เวลาเราจุ่มเสร็จลอกมาก็จะได้อย่างนี้เลยเป็นลูกตาเป็นใบหูแล้วก็เป็นหางสีแดงอย่างนี้ เราก็สามารถแต่งสีแต่งสีในตัวโมก่อน แล้วก็รอให้สีแห้งสนิท เนี่ยสีพวกนี้แห้งสนิทค่อยมาจุ่มจุ่มสีที่เราต้องการทีหลัง แล้วก็จุ่มจนครบรอบตามความหนาที่เราต้องการ แล้วลอกมาปุ๊บมันก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยนะอันนี้คือผม ผมทำลูกตาในโมก่อนก่อนที่จะไปจุ่มสีนะครับ นะก็ทำได้ทั้งสองแบบนะครับทำได้ทั้งสองแบบ อยู่ที่ว่านานาจะเลือกทำวิธีไหนแต่ส่วนตัวแล้วผมว่าทำทำลูกตาในตัวโมก่อนแล้วค่อยไปจุ่มเนี่ย อ่ามันจะทำให้สวยนะฮะทำให้สวย แต่ถ้าเราอยากได้สองชั้นเราก็ค่อยมา แต้มลงไปอีกทีนึงนะครับ เนี่ยอย่างที่เป็นตาสีขาวอย่างนี้ถ้าเราอยากได้ให้มีสีดำด้วยเราก็เอาสีดำมามาแต้มอีกทีหลังจากที่ลอกมาเสร็จอย่างนี้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสรุปแล้วคือทำได้ทั้งสองแบบนะครับแล้วแต่ นานาจะเลือกทำนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกทำเอานะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับนานามือใหม่น้องๆมือใหม่ที่กำลังจะหัดทำเหยื่ออยู่นะครับ เอาไปลองทำดูนะครับรับประกันว่า จะสนุกเพลิดเพลินกับการทำเหยื่อไม่ใช้เองแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยขอบคุณมากๆครับผม